สบายดี มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวภูอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวภูจะพามาเที่ยววัดป่าท่าหลวง ว่าบรรยากาศภายในวัดป่าท่าหลวงจะเป็นจั่งใดนั้น เราไปติดตามนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นทางมาวัดป่าท่าหลวงเด้อนี่เนาะ อันนี้ประตูโขงเนาะ หรือว่าประตูทางเข้าของวัดป่าท่าหลวง อ่าสำหรับประตูโขงเพิ่นก็ประดับประดาอย่างสวยสดงดงามเนาะ แล้วก็มีรูปปั้นสิงห์เบื้องละโตเนาะ แล้วก็นอกจากรูปปั้นสิงห์แล้ว เพิ่นก็ยังมีรูปปั้นของพญางูเนาะ พญางูห้าหัวไว้เบื้องละโตเนาะทางข้าง และสำหรับผ่านเข้าไปอ่าประตูโขงเข้าไปเนาะ เราก็จะเห็นอ่าพระเจ้าหนองหลวงเนาะตั้งตระหง่านอยู่อยู่ต่อหน้าเลยเนาะ แล้วเรามาฮอดทำอิฐเราก็จะมาเข้ามากราบพระเจ้าหนองหลวงนี่ก่อนเนาะ อ่าเราขึ้นไปเบิ่งพระเจ้าหนองหลวงกันเลยเนาะ สำหรับอ่าพระเจ้าหนองหลวงเนาะก็แม่นยะทานพรเด้อเพิ่นได้สร้างขึ้นมาเนาะเพื่อให้ออกตนญาติโยมหรือว่าเอ่อแขกทางไกลทางอื่นมาวัดท่าหลวงแล้วก็กราบไหว้เนาะ เราไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยเนาะ สำหรับอันนี้ก็แม่นพระเจ้าหนองหลวงเด้อเนาะ และอยู่ทางข้างพระเจ้าหนองหลวงก็แม่นรูปปั้นของพญานาคเนาะ พญานาคสามหัว แล้วเพิ่นจะปั้นรูปปั้นพญานาคแม่นทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วรูปปั้นพญานาคก็มีความสวยสดงดงามเนาะ ประดับประดาด้วยเอ่อวัตถุที่มีค่าต่างๆเนาะ อันนี้ก็แม่นรูปปั้นของพญานาคเนาะ และลานทางลานข้างเนาะพระเจ้าหนองหลวงก็สิแม่นอันนี้เด้อเนาะ ก็แม่นทางไปกุดอ่าอูขาวเนาะหรือว่าแม่ขาว และทางที่เราแนมเห็นที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่เนาะก็แม่นพระพุทธสีมาเด้อนี่เนาะที่กำลังก่อสร้างอยู่ และทางด้านข้างของพระเจ้าหนองหลวงก็สิแม่นศาลาศาลากลางน้ำเนาะและใช้เป็นบ่อนพักผ่อนของเอ่อครูบาอาจารย์หรือว่าออกตนญาติโยมที่มาวัดท่าหลวงนี่เนาะ อันนี้ก็แม่นศาลากลางน้ำเนาะ แล้วเราจะย่างไปเบิ่งบรรยากาศของศาลากลางน้ำกันเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เราจะย่างมาทางด้านข้างของเอ่อพระเจ้าหนองหลวงนี่เนาะ อันนี้แม่นทางด้านข้างของพระเจ้าหนองหลวงเนาะ เราก็ย่างมาทางด้านข้างนี่เนาะ อันนี้ที่เราแนมเห็นก็แม่นหอพระเนาะ เบื้องหลังของหอพระก็มีทางแยกไปทางพระพุทธสีมาที่กำลังก่อสร้างและอันนี้ก็แม่นด้านหลังของพระเจ้าหนองหลวงเนาะ อ่าทางนั้นก็แม่นทางเข้ามาของวัดท่าหลวงเนาะ อันนี้เราก็ย่างมาทางข้างเนาะ ย่างมาทางข้างก็แม่นจะไปหา อ่า ศาลากลางน้ำเนาะ เราก็ย่างมาย่างมานี่ อันนี้แม่นทางไป อ่า กุฎยาพรเด้อนี่เนาะ แล้วก็มาฮอดนี่ก็แม่นทางไปศาลากลางน้ำเนาะ แล้วก่อนจะไปศาลากลางน้ำเราจะมาผ่าน เราจะแนมเห็นเนาะ เรือผ่าน ย่างผ่านเราจะแนมเห็น อ่า รูปปั้นของพระพุทธเจ้าในปางหนึ่งของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็แม่นรูปปั้นของเพิ่นเนาะ แล้วเราก็ย่างมาเนาะ อันนี้ก็แม่นทางไปศาลากลางน้ำเนาะ ทางศาลากลางน้ำก็แม่นอยู่ติดกับ หอธรรมเนาะ อันนี้เราก็มาฮอด ทางศาลากลางน้ำแล้วเนาะ มาฮอดศาลากลางน้ำแล้ว อ่า บรรยากาศ ในศาลากลางน้ำก็ สิเป็นแนวนี้เนาะ ก็เย็นดีเย็นสบายดีเนาะ แล้วอยู่ในศาลากลางน้ำเพิ่นจะได้สร้างรูป พระพุทธรูปเมียนองค์เนาะ แล้วอยู่ทางข้างก็สิแม่นสระหนองปลาเนาะ สำหรับในหนองปลาก็แม่นเพิ่นเลี้ยงปลาไว้หลายชนิด โดยเฉพาะแม่นปลาสวาย ที่ว่ามีขนาดใหญ่ น้ำหนักหลายกิโลเนาะ แล้วทางด้านหน้าของศาลากลางน้ำก็แม่นหอธรรมเนาะ สำหรับหอธรรมก็แม่นเป็นบ่อนที่ใช้สำหรับให้ออกตนญาติโยมลงมา อ่า ทำบุญถวายทานหรือว่าตักบาตรสังฆทานต่างๆเนาะ อันนี้ก็แม่น หอธรรมเนาะ หอธรรม แล้วเราจะย่างมาทางด้านหน้าของหอธรรมเนาะ อันนี้ก็แม่นทางด้านหน้าของหอธรรมเนาะ แล้วที่แนวเราแนมเห็นเนาะ อ่า สวยสดงดงามสีทองอร่ามเนาะ ก็แม่น พระธาตุของ ก็แม่นพระธาตุของ ยาท่านบุญอิงบริวงศ์เนาะ เพิ่นก็ได้สร้าง ไว้ให้ เอ่อ ยาท่านเนาะ เพื่อระลึกถึงยาท่านเนาะ สำหรับพระธาตุก็มีอยู่สี่ด้านเนาะ อันนี้ก็แม่นด้านที่หนึ่งเนาะ แล้วต่อไป เราจะไปด้านหน้าของพระธาตุเนาะ ก็ผ่าน ก่อนจะย่างไปหาด้านหน้าของพระธาตุก็แม่น เราจะเห็นหอของเนาะ หอของใหญ่ อันนี้ก็แม่นหอของใหญ่เนาะ หลังจากนั้นก็ย่างมาทางด้านหน้าของพระธาตุเนาะ ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນທາງດ້ານໜ້າຂອງພະທາດຂອງຍາທ່ານບຸນອິງ ບົວລະວົງເນາະ ແລ້ວກໍມີບ່ອນທີ່ວ່າໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ກ່ອນຈະມາສັກກາລະບູຊາພະທາດເນາະ ກໍແມ່ນມານັ່ງຖ່າຍຮູບ ຫຼືວ່າມີມຸມຖ່າຍຮູບເກັບໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບ່ອນທີ່ວ່າບ່ອນນັ່ງຖ່າຍຮູບເນາະ ຫຼືວ່າບ່ອນຖ່າຍຮູບ ມຸມຖ່າຍຮູບ. <coughs> ແລ້ວກ່ອນຈະຂຶ້ນໄປເບິ່ງດ້ານເທິງຂອງພະທາດຂອງຍາທ່ານບຸນອິງເນາະ ເຮົາກໍຈະມາ ອ່າ ກາບໄຫວ້ຍາທ່ານບຸນອິງກ່ອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍມາກາບໄຫວ້ກ່ອນເນາະ. ຫຼັງຈາກໄຫວ້ຍາທ່ານບຸນອິງແລ້ວ ເຮົາກໍຂຶ້ນມາເບິ່ງດ້ານເທິງກັນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນດ້ານເທິງຂອງພະທາດເນາະ ກໍມີຢູ່ສີ່ດ້ານເນາະ ແຕ່ລະດ້ານກໍຈະປະກອບດ້ວຍປະຕູເນາະ ແລ້ວກໍທາງຂຶ້ນ ທີ່ວ່າເພິ່ນປະດັບປະດາດ້ວຍຄວາມສວຍສົດງົດງາມເນາະ. ແລ້ວໂຕນີ້ເບື້ອງນີ້ກໍຊິແມ່ນທາງດ້ານຫຼັງຂອງພະທາດເນາະ ຢູ່ຕິດກັບຫໍທຳເນາະ. ແລະສຳລັບດ້ານຫຼັງເພິ່ນກໍໄດ້ສ້າງຮູບປັ້ນເອົາໄວ້ເນາະ ຫຼືປັ້ນຮູບປັ້ນຂອງໄກ່ຟ້າເອົາໄວ້ຄູ່ໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກໍທາງດ້ານຂ້າງກໍແມ່ນປູກດອກໄມ້ປະດັບປະດາມ້ຽນເນາະ ອ້ອມຮອບພະທາດ. ຫຼັງຈາກອອກຈາກພະທາດແລ້ວ ເຮົາກໍຈະແນມເຫັນຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງພະທາດກໍແມ່ນ ອ່າ ພະພຸດທະຮູບອີກອົງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຍາທ່ານພອນເດີເພິ່ນໄດ້ສ້າງເອົາໄວ້ເນາະ. ເພິ່ນສ້າງມາໃຫ້ເພື່ອໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມເນາະ ສັກກາລະບູຊາເນາະ. ອັນນີ້ກໍພະພຸດທະຮູບອີກອົງໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວອອກຈາກໝ່ອງນີ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະຍ່າງໄປທາງດ້ານຕາເວັນອອກເນາະ. ຍ່າງໄປຍ່າງໄປ ເຮົາກໍຈະເຫັນອີກພະພຸດທະຮູບອີກອົງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າ ອ່າ ຍາທ່ານພອນ ຫຼືວ່າພະອາຈານໄຊຊະນະ ແສງນວນຈັນ ເພິ່ນໄດ້ສ້າງໄວ້ເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມມາສັກກາລະບູຊາໃນຍາມວັນສິນວັນພະເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນພະພຸດທະຮູບອີກອົງໜຶ່ງເນາະ.
ແລ້ວບັນຍາກາດພາຍໃນວັດທ່າຫຼວງກະຮົ່ມລື່ນເຢັນສະບາຍດີເນາະ ເໝາະແກ່ການມາວິປັດສະນາກຳມະຖານຂອງຄູບາອາຈານຕ່າງໆເນາະ. ຫຼັงจากออกจากพระพุทธรูปแล้วเราจะย่างต่อไปทางอ่าด้านตะเวนออกหรือว่าไปเบื้องแคมเซเนาะ เราก็จะย่างไปย่างไปเนาะ อันหลังจากย่างมาฮอดนี่แล้วก็นี่ก็สิแม่นหอพระเนาะ แล้วภายในหอพระก็มีพระอ่าพุทธรูปหลายองค์สิเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดเนาะของแต่ละวันแต่วันจันทร์จนฮอดวันอาทิตย์เนาะ แล้วมาฮอดนี่ก็แม่นทางด้านหน้าของหอหอพระก็สิแม่นแม่นมาฮอดนี่ก็แม่นร่มเย็นดีเนาะ เป็นร่มเย็นดี แล้วก็แม่นสถานที่หนึ่งนี่สถานที่นี้ก็สำคัญเนาะว่าใช้สำหรับเป็นบ่อนทำบุญวิปัสสนากรรมฐานของครูอาจารย์แล้วก็ออกตนญาติโยมต่างๆเนาะ แล้วอยู่ในนี้อ่าญาท่านพรเพิ่นก็ได้สร้างพระพุทธรูปไว้สามองค์เนาะ เราไปเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็แม่นพระพุทธรูปสามองค์ที่ว่าญาท่านพรเพิ่นได้สร้างขึ้นเนาะ อาจจะเป็นปางใดนั้นอ่าข้าพเจ้าเองก็บ่บ่ทันรู้เทื่อเนาะ ก็มีอยู่สามองค์นอกจากสามองค์นี้แล้วก็ยังทางด้านข้างก็ยังมีอีกองค์หนึ่งเนาะที่ว่าอยู่ห่มต้นไม้เนาะ เราไปเบิ่งกันเด้อเนาะไปเบิ่งใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็แม่นพระพุทธรูปอีกปางหนึ่งเนาะที่ว่าญาท่านพรได้สร้างไว้ แล้วก็บรรยากาศภายในวัดท่าหลวงก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะสิร่มรื่นเย็นดีเนาะเงียบสงบ สมชื่อว่าเป็นวัดป่าท่าหลวงเนาะเหมาะสมแก่การอ่ามาทำบุญวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่ามาจำศีลเนาะไหว้พระต่างๆเนาะของครูอาจารย์หรือว่าของออกตนญาติโยมก็ได้เนาะและเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่ามีความสำคัญเนาะหรือว่าเป็นสถานที่ที่ว่ามีความสำคัญหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธศาสนาต่างๆเนาะ หลังจากออกจากอ่าทางอ่าพระพุทธรูปแล้วเนาะเราจะมาไปทางด้านแคมเซเนาะ แล้วก็ย่างมาทางกุฏอ่ายาพรเนาะ อันนี้จะแม่นทางไปกุฏยาพรเด้อนี่เนาะ อันนี้ก็แม่นกุฏของยาพรยาพรที่สร้างไว้เนาะ และพิเศษเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากบริจาคเนาะ สร้างพระพุทธสีมาเนาะ ที่ว่ากำลังก่อสร้างอยู่หั้นเนาะ ก็แม่นสามารถติดต่อได้เด้อ ทางเอ่อพระอาจารย์ไชยชนะ แสงนวลจันทร์เด้อ หรือว่าทางเพจเพิ่นแม่นวัดป่าท่าหลวงเนาะ อันนี้ก็สามารถติดต่อพัวพันหาเพิ่น แล้วก็บริจาคได้เนาะ สิเป็นบริจาคน้อยหรือบริจาคหลายก็แล้วแต่เนาะ คนละห้าคนละสิบก็บ่ว่ากันเนาะ ตามจิตใจใสศรัทธา และสุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวภูแหน่เด้อ เพื่อจะบ่พลาดในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อ่ะ ขอขอบใจ